สวัสดีครับ ลูกแม่ลำเพยทุกคนนะครับครูมีความยินดีที่ได้มีมาวันนี้มากล่าวความรู้สึกกับลูกๆทุกคนนะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ก็จะเป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปี หลังจากที่เราเปลี่ยนจากชื่อโรงเรียนวัฒนโชติศรีบุญญาคม มาเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีนะครับ ครูอยู่ที่นี่มา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็เห็นความเจริญก้าวหน้าของอาคารสถานที่และความก้าวหน้าของลูกๆทุกคนนะครับ ครูขอแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะครับ ครูมีหนังสือทำเนียบนะครับทำเนียบรุ่นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเนียบรุ่นที่สองที่ยังเก็บไว้นะครับ เด็กเหล่านี้เนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ย เขา สอบเข้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ไม่ได้ นะครับ แล้วเราก็ไปรับเขามาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ย มาเรียนต่อที่นี่มหนึ่ง เสร็จแล้วเมื่อจบมสามแล้วเนี่ยผลการเรียนที่ดีเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ไปไปเรียนต่อที่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ในระดับมสี่นะครับ ลูกศิษย์รุ่นแรกๆเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเยอะเลยนะครับครูจำชื่อเขาได้ไม่หมดหรอกครับนะก็ยังมีชื่อมีที่อยู่เขาทั้งหมดทั้งสองรุ่น ซึ่งปัจจุบันนี้ครูก็ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วนะครับ รุ่นแรกๆเนี่ยก็ เป็นนักเรียนที่เรียนเก่งและเรียนดีนะครับมาเข้าเรียนมหนึ่งเนี่ยนะครับเขามาจากกรุงเทพนะครับเราจะมีรถบัสไปรับที่วัดเทพศิรินทร์แล้วมาลงที่แท้งน้ำนะที่ตึกอาคารเนี่ยครับนะ อาคารนี้เรียกว่าอาคารสองหนึ่งหกลอลิงหมายความว่าอาคารสองชั้นใต้ถุนโล่งนะลอลิงก็มาจากคำว่าโล่ง เอ่อก็จะมีสิบหกห้องเรียนเท่านั้นเองนะครับสมัยนั้นเนี่ยไม่มีรั้วรอบขอบชิด ตอนที่ครูย้ายมาใหม่ๆเนี่ยจะมีนักเรียนแค่สองร้อยเจ็ดสิบคนเอง มีครูอาจารย์ยี่สิบเจ็ดคนนะครับครูย้ายมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า อยู่ตั้งแต่สมัยไม่มีน้ำประปาไม่มีโทรศัพท์นะครับแต่ปัจจุบันนี้นักเรียนประมาณ สามพัน คนนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่จบจากนี้ไปก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นครูอยากให้พวกเราซึ่งเป็นศิษย์ปัจจุบันนะครับได้ดูตัวอย่างรุ่นพี่ที่เขาทำชื่อเสียงไว้ นะครับที่ครูจำได้ก็มีหลายคนนะครับ รุ่นแรกเลยเนี่ย จำชื่อได้อยู่สองคนคือลาโพกับเด็กชายยุทธชัยแซ่จิว ปัจจุบันนี้เด็กชายยุทธชัยแซ่จิวซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ย จบแพทยศาสตร์จากศิริราชพยาบาลตอนนี้เป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาล บ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนนี้ที่นี่กันดารมากนะครับก็มีอาคารเนี้ยเป็นอาคารถาวรแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นสระน้ำนะครับแล้วตรงนู้นเนี่ยจะเป็นจะเป็นที่ต้นมะขามที่นักเรียนเห็นปัจจุบันนี้ที่มีสะพานเนี่ยจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำวัดกลางสวนแต่ปัจจุบันนี้ผอ.ปรเมศโมลีก็เลยย้ายไปอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนโดยการขุดดินนะครับจากสระน้ำตรงนี้นะครับนะเอาไปถมเพราะเราไม่มีงบประมาณในการซื้อดินมาถมนะครับมันก็เกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆก็อยากให้พวกลูกแม่ลำเพยทุกคนเนี่ย ได้มีความรู้สึกภูมิใจและภาคภูมิใจว่าเราเป็นคนหนึ่ง เป็นนักเรียนเทพศิรินทร์นะครับนะเทพศิรินทร์นนทบุรีนะครับ ก็ขอให้พวกเราทำความดีและรักษาความดีอย่างนี้ตลอดไปเมื่อลูกๆจบไปแล้วอยากให้หันกลับมาดูโรงเรียนเราบ้างสิ่งไหนที่พวกเราได้ช่วยพัฒนาโรงเรียนจะได้พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครูก็ขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญและขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเรื่องของการเรียนนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ